พาลูกๆมาเล่นสวนน้ำที่บอกได้เลยว่า enjoy สุดๆ มาพร้อมที่พักแบบสบายๆ และยังมีบุฟเฟ่อาหารค่ำและก็อาหารเช้าให้อีก ทั้งหมด 3,400 บาทเท่านั้น ที่นี่เลย Together Resort แก่งกระจาน พอมาถึงเจ้าหน้าที่เขาก็เอารถกอล์ฟมารับเราไปเช็คอินกัน ทุกคนที่เข้าพักก็จะได้ wristband มาคนละหนึ่งอันแปะราคาเล่นสวนน้ำอย่างเดียวไว้ให้แล้วนะ เข้าห้องพักโดยใช้ wristband ห้องที่เข้าพักเป็น deluxe twin room เด็กๆเปิดออกมาถึงกับร้องว้าว มีเตียงขนาด 6 ฟุตกับ 3.5 ฟุต พร้อมกับห้องน้ำส่วนตัวแบบกว้างขวาง เราได้ห้องเป็นแบบ Mountain View มีระเบียงด้วยไม่อึดอัดพี่พอเขาก็มาสำรวจว่ามีเครื่องใช้อะไรบ้าง สิ่งอำนวยความสะดวกเพียบ เด็กๆก็มาขอแม่ขวัญไปเล่นซ่อนหากันก่อนที่จะไปเล่นสวนน้ำที่พักของเราคือตึก A ไม่ห่างจากสวนน้ำมาก สามารถเดินเข้าไปเองโดยไม่ต้องใช้รถกอล์ฟทุกคนก็จะใช้ wristband ในการเข้าสวนน้ำก่อนที่จะเล่นสวนน้ำก็ต้องใส่ชูชีพที่นี่เขามีเตรียมให้ด้วยนะ เขามีให้ทั้งเด็กเล็กเด็กโตและผู้ใหญ่ มีห่วงยางให้แบบเยอะมากสวนน้ำที่นี่เขามีขนาดใหญ่มาก มีหลายโซนให้เราได้เลือกเล่น และเขาก็ยังมีสไลเดอร์แบบหลากหลายมาก เหมาะทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่ โซนเด็กเล็กสไลเดอร์แบบกระทัดรัดสระน้ำแบบตื้นๆที่เด็กจิ๋วพอยืนได้เขาก็มีนะ หรือจะเป็นโซนเด็กโตหรือว่าของผู้ใหญ่ที่บอกได้เลยว่ามีสไลเดอร์แบบท้าทายความมันมาก ที่ชอบเลยนะคะ ที่นี่เขามี lifeguard อยู่ประจำทุกจุดเรียกได้ว่าความปลอดภัยเนี่ยเขาสูงมากจริงๆ เล่นสไลเดอร์กันแบบเหนื่อยๆเด็กๆก็มาเล่นสระน้ำวน ตรงนี้เป็นจุดที่เด็กๆกันรอคอยสระน้ำวนของเขามีขนาดกว้าง พี่พอกับน้องพอใจเขาดู happy มาก สลับเล่นไปมาทุกโซนเลย และโซนสุดท้ายที่เราจะมาเล่นก็คือทะเลเทียม คลื่นทะเลเหมือนจริงมาก เด็กๆเล่นสวนน้ำก็เหนื่อยแล้ว แล้วก็พาไปกินอาหารค่ำเรามาทานอาหารที่ห้องอาหารของรีสอร์ทกัน ที่ทางรีสอร์ทเขาได้รวมโปรโมชั่นไว้กับที่พักแล้วนะ มื้อนี้ก็จะเป็นอาหารแบบ International Buffet Dinner มีทั้งหมูมะนาวไก่เทริยากิ ข้าวผัด ไก่ย่างเกาหลี และที่ชอบที่สุดก็นี่เลยค่ะ ซูชิบอกเลยว่าอร่อยมาก อร่อยทุกหน้าเลยจริง ๆ ยังไม่หมดนะ ขึ้นชื่อว่านานาชาติก็ต้องมีหลากหลายมากกว่านี้ มีทั้งส้มตำบอกเลยว่าแซ่บมาก กุ้งหอยเนี่ยนะเขาก็มาแบบเต็มคาราเบลมาก สปาเกตตี้นี่เขาก็แทบจะมีทุกแบบเลยนะ ไก่ทอดเอยอะไรเอยมาหมด นี่ยังคิดเลยว่ามาเล่นสวนน้ำหรือมากินบุฟเฟ่ต์แต่ว่าสิ่งที่เด็กๆ enjoy กันมากที่สุดน่าจะเป็นนี่เลยค่ะมัชเมลโล่จุ่มช็อกโกแลต บอกเลยว่าฟินมากยิ่งได้ทำเองนะเด็กๆชอบ เป็นไงพอใจลูก แค่นั้นยังไม่พอพี่พอดเขาบอกว่างานนี้ต้องจัดเต็มต้องมีไอศครีมด้วย จัดไปเลยจ้ะ ต่อมาแล้วก็มาจัดบุฟเฟ่อาหารเช้า ของเมื่อคืนยังไม่ทันย่อยเช้ามาจัดอีกแล้ว ที่นี่เขาก็มีทั้งข้าวแกงข้าวต้มขนมปังบุฟเฟ่เหนื่อยจะพูดมาลองกันจ้ะเขาว่ากันว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง อิ่มแล้วก็ไปเล่นต่อสิจะรออะไร พอพบกับพี่พอดเขาก็ขอเล่นสไลเดอร์แบบท้าทายความมัน แม่ขวัญก็จัดการให้เขาเล่นให้ฉ่ำปอดเรียกได้ว่าเล่นกันจนนาทีสุดท้ายใครยังไม่รู้ว่าจะพาลูกไปเที่ยวที่ไหน ขอแนะนำที่นี่เลยค่ะ Together Resort แก่งกระจานบอกได้เลยว่าครบเครื่องครบครันแบบสุดๆ enjoy แบบสุดๆ ลูก happy พ่อแม่ happy สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามช่องแม่ขวัญพาลูกเที่ยวเอาไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ